แฟร์ขอเดานะคะว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมีบางคนที่สังเกตการเปลี่ยนแปลงของชื่อรายการของเราได้แล้ว ซึ่งใช่ค่ะ คุณสังเกตถูก เพราะว่า FIFA Online สี่ ได้รับการ rebrand ใหม่ให้เป็น เอฟ ซี Online นั่นเองค่ะ
Quickly after gaining possession, and fast build-up, in which all players position themselves quickly in the forward areas with a high tempo, with the exception of the central defenders. Player instructions are also included to enable precise movement in accordance with the new tactics.
สวัสดีนะครับ ชาว เอฟ ซี ออนไลน์ซึ่งชื่อเกมกำลังจะเปลี่ยนกันก็ไปดูintro ที่ผ่านมานะ ก่อนเข้ามาเนื้อเรื่องกันนะครับผมก็จะบอกว่าวันนี้มีกิจกรรมใหม่ก็คือ Golden Spin นั่นเองนะครับผม มาดูกันนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้ต้องบอกว่าเป็น Nostalgia สำหรับ Serie A นั่นเองนะครับผมบวกแปดนะ ก็เอาออกกันสองอันเลยครับ ก็จะมีอันนี้นะครับผมแล้วก็ สามร้อย เอ็ม แน่นอนฮะยืนยันนะครับ เราไม่พูดกันเยอะฮะ เราเริ่มกันที่ สองพันห้าร้อย เอฟ ซี ครับ ไปฮะ ได้อะไร อ่า ลุ้นบวกแปดตัวนี้ครับ มาที่ใบต่อไปครับผม ตัวนี้ สามพันสองร้อย เอฟ ซี ได้ หกแสนห้าหมื่น นะครับ สี่พันสี่ร้อย เราเล่นไปสองครั้งเลยนะ อู้ในการ์ดตัวนี้ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะได้กี่ M มา ใบต่อไป นั่น เก้าเก้าบวกสาม ใบต่อไป หมื่นห้าหมื่น แน่นอนครับ ผมรู้สึกได้ สัมผัสได้ นั่นไง แปลก ใบต่อไปครับผม ชิวๆไปฮะ วันนี้เปิดไม่ได้ให้มันรู้ไป นะ ลุ้นบวกแปดตัวนี้ ใบต่อไป ยังไง ยังไงฮึ เนี่ย ห้าพันห้า อ่ะ อีกหน่อย หมื่นห้า แล้วว่า เฮ้ย โอ้มันไปถึง เจ็ดหมื่นห้าหมื่น แล้ว นั่นนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย อีกรอบนึงฮะ ตัวนี้จะเป็นอะไร จะบวกแปดหรือน็อต เอาละครับ เรียบร้อยฮะ ก็อีกอันก็การันตีบวกแปดครับ ใช้ เก้าหมื่นสี่พัน ก็อย่าไปรุ้นเลยนะ จริงๆก็น่าลุ้นอยู่แหละ แต่ก็ไม่เป็นไร เราไปลุ้นกันในเกมครับว่าการ์ดที่เราได้ทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่นะครับ มาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ของดีอย่างไรกันบ้างนะฮะ เอาแค่รอบเดียวนี่แหละ สาแก่ใจกันเลยทีเดียวฮะ ก็มีบวกหกใช่ไหมตัวนี้เป็นโค้ดระดับหกดาวนะครับผม แล้วก็คูปองส่วนลดภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้รับเงินกันก่อน เงินค่อนข้างเยอะครับ ไปฮะ ตรงนี้ได้มา สองหมื่น เอ็ม ถือว่าชิวๆครับ ก็ไม่พูดเยอะแล้วกัน ไอคอน บวกสาม บวกห้า บวกแปด เดี๋ยวค่อยลุ้น ไหนๆแล้วก็ลุ้นบวกแปดสักใบชุดแรกครับผม ไปฮะ ลุย จะมีไฟกับเขาไหมครับ สำหรับกิจกรรม นอตเจีย วันนี้เป็นอย่างไร มาแล้ว จังหวะนี้ไฟมาครับ ฝรั่งเศส โก เอา โอ้โห อย่าบอกนะโยริส จบฮะ สองหมื่น ร้อยสิบสาม ก็ได้อยู่ครับผม เอาละครับ ใบต่อมาเป็นตัวนี้ละกัน ก็มี ปี แคป บี ทู บี แอล โอ แอล เอฟ เอ แอล เอ็น นะครับผม ไปลุย ไม่กดลีลาครับ ไปฮะ ไฟมีไหม มอดไหม ไฟมา ยังไง อิตาลี โอ้ บี ทู บี ไทยอ่ะ โดนาชี สองหมื่นร้อยสิบสี่ เอ้ย ถือว่าไม่เกลือนะครับ หมดยังอ่ะ นักเตะ อ่ะ ใบสุดท้ายนะครับผม นอตจิเจียของเราครับ ซีรีส์ A ต้องบอกว่า ถ้าผมได้เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวที่ผมมีนะ ผมจะแฮปปี้มากเลย ไปฮะ ทิ้งท้ายที่ใบนี้ ตอเรส เจโต โอ้ ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับตัวนี้นะ ยังไงเดี๋ยวผมเอามาลองเล่นกันดูดีกว่า ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ไป นี่ ปรับทีมเป็นตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันว่าจะเป็นอย่างไรครับ เอฟ พี ก็ค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ สองร้อยยี่สิบหก เอง ไปครับ ไปดูความคมของตอเรสกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ เอ็น ที จี บวกแปด ดึงๆ เริ่มเกมจังหวะนี้ก็เบียดเอาบอลมาได้แล้วครับ ขอลองความคิ้วดูหน่อย โอ้ค่อนข้างอืดอยู่นะ โนเอลวิลเลียม ส่งมา พุกัส บริส อ้าว จาน เรียบร้อยครับผม แบ็กซ้ายเราวิ่งขึ้นมาเอาจุดโทษได้ฮะ เราก็ต้องให้ตอเรสสิครับ จังหวะนี้ตอเรสบอกว่าขอขวาแล้วกัน เซฟได้ก็เซฟ นั่นนะฮะ เซฟไม่ได้ครับผม เรียบร้อยครับ ตอเรส นะครับ ตอเรส คนเดียวฮะ กระชากมา เรียบร้อยครับผม เฟอร์นันโด ตอเรสครับผม ความเถื่อนของเขานี่ ได้อยู่นะ